สวัสดีครับผมปราณเวทครับ วันนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมครับประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกแปดนี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรนะครับซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือภาพดาวจรณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม ครับในเดือนนี้จะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆเพียงแค่สามดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองซึ่งก็ได้แก่ เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบสี่เลขสี่ดาวพุธครับจะเดินถอยหลังนะครับย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในวันที่สิบหกและสุดท้ายคือเลขเก้านะครับพระเกตนะครับจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ยี่สิบแปด นะครับส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย แล้วก็เดือนนี้ก็ยังมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สำคัญเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือการเกิดจันจันทคาตนะครับในวันที่สิบสี่มีนาคมแล้วก็จะเกิดสุริยคราสในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม นะครับไม่ ไม่สามารถมองเห็นได้ที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ อาจจะไม่ได้มี ความรุนแรงนะครับหรือว่าเกี่ยวเนื่องกับคนในประเทศไทยหรือประเทศไทยสักเท่าไหร่ ในด้านความเชื่อ นะครับแต่ส่วนในทางโหราศาสตร์ก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าการเกิดคาดครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นที่ราศีมีนนะครับเกิดขึ้นที่ราศีมีนซึ่งเป็นภพกดุมภะของ ชาวราศีกุมนะครับแล้วก็อีกราศีหนึ่งที่จะส่งผลกระทบถึงนะครับนะรองลงมาจากราศีมีนก็คือราศีกัน นะครับ <coughs> นะแล้วก็เป็นเรื่องของทางด้านโหราศาสตร์นะส่วนใหญ่ผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นจากทางด้านโหราศาสตร์แหละเพราะว่าพระราหูนะการเกิดคาธเนี่ยเกิดจากพระราหูอาทิตย์จันทร์นะครับทำมุมถึงกัน นะครับในลักษณะของการกุมร่วมราศีนะครับหรือเล็งนะครับอาจจะเหลื่อมราศีกันได้บ้างเล็กน้อยนะครับตามองศา นะครับแต่โดยรวมส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นกุมกับเล็งเนี่ยแหละครับ นะ ส่วนในเดือนนี้นะครับเดือนนี้ ดาวนะครับที่โคจรแบบวิกลคติหรือโคจรวิปริตนะครับนะก็มีสี่ดวงนะครับนะครับซึ่งพิมพ์ไว้ให้แล้วทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ในเรื่องการงานอ่ะคราวนี้มาดูทางด้านการงานของชาวราศีกุมนะครับ ในภพกัมมะไม่มีดาวครับดาวเจริญกัมมะก็คือดาวอังคาร นะครับดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพปุตตะนะฮะปุตตะก็หมายถึงสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือว่าได้รับตำแหน่งหน้าที่ได้รับการงานใหม่นะครับท่านใดที่รองานอยู่นะครับก็มีเกณฑ์ได้งาน นะครับหรือว่ามีเกณฑ์ได้ สัมภาษณ์หรือได้รับข่าวดีนะในเรื่องของการงานก็ได้ นะครับแต่การงานที่ว่านี้นะครับนะก็ไม่หมูแล้วครับ งานที่ ที่เราจะเริ่มนะไม่ว่าจะเป็นงานใหม่นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ความรับผิดชอบใหม่โปรเจกต์โครงการใหม่หรือได้ได้งานใหม่องค์กรใหม่บริษัทใหม่เลยนะครับงานที่เข้ามาค่อนข้างก็ค่อนข้างจะหนักนะมีปัญหามีอุปสรรคพอสมควร นะครับการงานอาจจะยังไม่ได้คืบหน้านะครับนะหรือว่าก้าวหน้าดังที่เราตั้งใจเอาไว้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับตอนนี้ นะเดินถอยหลังอยู่เนาะโดยเฉพาะในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามนะครับ เดินถอยหลังอยู่ นะพอเดินถอยหลังแล้วก็จะเดินมนนะก็คือเดินหน้าแต่เดินช้าเดินช้ากว่าปกติเพราะนั้นการงานอะไรต่างๆก็ ไม่ค่อยได้ดั่งใจครับในช่วงนี้นะ มีโอกาสที่เหมือนทำไปแล้วมีโอกาสที่เกิดข้อผิดพลาดต้องกลับไปทำใหม่นะไปปรับปรุงไปแก้ไขนะครับในช่วงนี้นะโดยภาพรวมเป็นลักษณะอย่างนั้น นะครับ ส่วน ในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินภาพรวมถือว่าดีขึ้นนะ นะมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยนะโชคลาภนี้ก็ได้จากคนในครอบครัวแหละครับอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่าใครก็ตามครับที่อยู่ในครอบครัวเรานะอาจจะเป็นญาติญาติเราก็ได้นะครับเป็นลูกหลานบริวารได้หมดนะครับอันนี้คือจะนำโชคลาภมาให้นะครับแต่ถ้าเกิด ต้องการรู้ว่าแหมแล้วใครล่ะที่มีโอกาสมากที่สุดที่ให้โชคให้ลาภก็ต้องบอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาก็ได้ที่ให้โชคลาภนะครับแล้วก็ชาวราศีกุมนะครับนะท่านใดที่ อยู่ในช่วงของการอยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับนะซื้อที่ดินในช่วงนี้นะครับก็มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์เพิ่มด้วย นะครับส่วนใครอยากที่อยากจะเสี่ยงโชคนะครับ อยากจะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ เลขที่บ้านทะเบียนรถนะครับอายุของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวหรือวันเกิดก็ได้นะก็มีเกณฑ์นะที่จะได้นะครับ ทิศที่ให้โชคนะครับก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับส่วนสีที่ให้โชคคือสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคเก่ากำเริบนะหรือ โรคภัยที่โรค การเจ็บป่วยลักษณะของกระดูกนะกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้ออาจจะอาจจะเป็นการอักเสบนะกล้ามเนื้ออักเสบพวกนี้ได้เหมือนกัน นะครับ ส่วนในด้านเรื่องของความรัก นะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับรักกันดีมีความสุข นะครับนะไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นนะครับนะแต่ก็แต่ก็มีโลกส่วนตัวสูงนะเออแต่ก็มีโลกส่วนตัวสูงมีความมีอะไรนะเขาเรียกมีพื้นที่มีพื้นที่มีสเปซของตัวเองพอสมควร นะครับนะอาจจะเป็นเพราะต่างฝ่ายต่างทำงานนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันก็ได้นะแต่โดยภาพรวมเนี่ยรักกันดีอยู่นะนะครับแล้วไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นบ่อยครั้งมากขึ้นนะครับในช่วงนี้ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับ นะคนถูกใจที่ว่านี้ อาจจะช่วงนี้ชาวราศีกุมอาจไม่ต้องออกแรงเลยครับเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมักจะมาหาเรา นะเป็นฝ่ายเข้าหาเราแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เฉยๆครับทำตัวหล่อๆสวยๆเอาไว้เดี๋ยวเข้ามาเองนะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีกุมประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกแปดนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ